ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
มีเกจิรูปหนึ่งซึ่งแก่งกล้า เรืองวิชาเชี่ยวพระเวทวิเศษขลัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมนำเสนอวัตถุมงคลเอาใจสายอยู่ยงคงกระพัน สายชาตรี สายมหาอำนาจสักหน่อยหนึ่ง นั่นก็คือพญาเสือ เป็นเสือมหาอาคม รุ่นแรก ของหลวงพ่อเสาสาวกนาโม ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดดอนหญ้านาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อเสานี่ท่านเป็นพระที่เก่ง มีอำนาจ มีตบะ เดชะ เรียกว่าเรื่องอยู่ปืน อยู่ยงคงกระพัน ยิงฟัน ไว้ใจท่านได้ ไว้ใจได้จริงๆ ก็ด้วยคุณวิเศษทางด้านมหาอำนาจ ตบะเดชะคงกระพันชาตรีนี่แหละครับ หลวงพ่อเสาท่านออกวัตถุมงคล คุณฟังชื่อนะ ตะกรุด ตะกรุดรุ่นหนึ่ง ตั้งชื่อว่า ตะกรุดปืนแตก ชื่อเนี่ยโอ้เป็นหลักฐานแน่นหนาถาวร แสดงถึงอำนาจพุทธคุณ อำนาจอิทธิคุณที่แฝงเร้นอยู่ในตะกรุดอย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็ท่านออกวัตถุมงคลมีตะกรุดปลอกลูกปืน วัตถุมงคลที่เป็นตะกรุดในฝักในฝ่ายของเรื่องของคงกระพันชาตรี เรียกว่าเป็นมหาชาตรี มีพระยันสุดวิเศษ ก็อย่างเช่นตะกรุดมหาจักรพรรดินี่ท่านก็ออก ไม่เพียงแต่เรื่องของอยู่ยงคงกระพันชาตรี ที่ไว้วางใจในอำนาจจิตท่านได้ วัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่ง อ่า แสดงให้เห็นถึงคุณวิเศษทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ เพราะว่าท่านออกตะกรุดชื่อว่าตะกรุดมหาละลวย โอ้โห บทมหาละลวยเนี่ย ถ้าตามที่ผมได้เล่าเรียนมา ก็จะเป็นบทพระคาถาประสบเนตรชนิดที่เรียกว่ารุนแรงเร้าใจอีกบทหนึ่ง นี่หลวงพ่อเสาท่านก็สร้างทำออกมา เสียดายเสียดายอย่างเดียวหลวงพ่อเสาร์เนี่ยนะครับเสียดายอย่างเดียวว่า ท่านมาล่วงลับดับสังขารไปในขณะที่ท่านมีกิตติคุณ เรียกว่ากำลังมีชื่อเสียงโด่งดังก้องฟ้าเลยทีเดียว แม้ในช่วงปลายชีวิตของท่านเนี่ย ก็ได้รับนิมนต์อาราธนาประปลุกเสกวัตถุมงคล ในวัดวาอารามสำคัญสำคัญมากมายหลายวัดด้วยกันแม้วัดกษัตราธิราชซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อเทียม วัดกษัตราธิราชเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการสร้าง การทำตะกรุดชั้นสูงอย่างเช่นตะกรุดมหาระงับตะกรุดมหาจักรพรรดิต่างๆนานาตะกรุดสีมหาอำนาจเนี่ยก็เป็นตำราตะกรุดคู่กับวัดกษัตราธิราชมาอย่างเนิ่นนานยาวนานเลยทีเดียว วัดกษัตราธิราชจัดพิธีพุทธาภิเษก พระเครื่อง ก็ยังจะต้องนิมนต์หลวงพ่อเสาเสาวกนาโมองค์นี้ไปร่วมปลุกเสกด้วยทุกครั้งเลยทีเดียว ทีนี้ผมก็จะเล่าเรื่องให้ท่านฟังว่าหลวงพ่อเสาเนี่ย ที่บอกว่าท่านเรืองเวทวิทยาคม แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพระเวท ทางด้านคงกระพันมหาอำนาจ มหาตบะมหาเดชะอยู่ยงคงทนต่ออาวุธทั้งหลาย เหตุก็เพราะว่าท่านมีครูบาอาจารย์ซึ่ง โอ้ขึ้นชื่อเลยเป็นอันดับหนึ่งด้านคงกระพัน นั่นก็คือหลวงพ่อนอวัดกลางอำเภอท่าเรือ หรือว่าวัดกลางท่าเรือนี่แหละครับ ในสมัยที่หลวงพ่อนอท่านทรงสังขารอยู่เนี่ยท่านออกวัตถุมงคล ส่วนใหญ่เป็นตะกรุด ตะกรุดหนังเสือของท่านรวมถึงตะกรุดโทนของท่าน ในสมัยนั้นนะท่านตีมูลค่าเอาไว้ดอกละห้าร้อยบาท โหเงินห้าร้อยบาทนี่เป็นเงินที่ แพงมาก สมัยนั้นทองก็คะเนว่าปีพศ สองห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม ก็ยุคเดียวกับที่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามท่านกำลังสร้างพระสมเด็จปกโพนั่นแหละครับ หลวงพ่อนอท่านออกตะกรุดโอ้ดอกละห้าร้อย ทองปีหนึ่งสามนี่ทองน่าจะบาทละ สี่ร้อยมั้ง นะโดยประมาณนะโดยประมาณเนี่ย แสดงให้เห็นว่าตะกรุดท่านมีราคาแพงมาก เออตะกรุดราคาแพงแต่ท่าน ใช้การสร้างตะกรุดสร้างวัดอ่าเอาเงินจากการจำหน่ายตะกรุดได้เนี่ยมาสร้างวัดมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดกลางท่าเรือ ท่านบอกว่าตะกรุดท่านดอกละห้าร้อยมันแพง เอาปืนมาลองยิงซะก่อน ถ้ายิงออกไม่ต้องเอาไปนี่หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือขึ้นชื่อลือชาด้านอยู่ยงคงกระพันมาก ตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อนอปัจจุบันหาได้ยากยิ่งและถ้าเป็นตะกรุดหนังเสือของหลวงพ่อนอแท้ๆโดยเฉพาะเป็นหนังหน้าผากเสือหรืออะไรก็แล้วแต่นะตะกรุดหนังเสือตะกรุดหนังหน้าผากเสือตะกรุดโทนหลวงพ่อนอโอ้ ในเรื่องอยู่ยงคงกระพันเนี่ยขึ้นชื่อมาก เคยช่วยชีวิตนายตำรวจระดับมือปราบมานักต่อนักแล้ว หลวงพ่อเสาร์วัดดอนย่านางมีบุญ ได้ไปเรียนวิชาทางด้านอยู่ยงคงกระพันเนี่ยจากต้นสายเลย หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ รับหลวงพ่อเสาร์ สาวกนาโมเป็นศิษย์ ถ่ายทอดวิชาทางด้านอยู่ยงคงกระพันตบัดเดชะให้ ทีนี้หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ ท่านก็มีสหธรรมสมิกอีกองค์หนึ่ง เรียกว่าเก่งกล้าทางเวทวิทยาคมไม่แพ้ท่าน นั่นก็คือหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือ วัดแจ่มกับหลวงพ่อนอเนี่ยโอ้โหท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเอื้อนวัดบางแดงใต้ หลวงพ่อแจ่มเก่งทางด้านมหาปราบ ถอนของ ถอนคุณไสย ท่านสร้างมีดหมอ เป็นมีดหมอปากกา เป็นมีดหมอที่มีขนาดใหญ่สักหน่อย คล้ายๆมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมเนี่ยแหละครับ โอ้ปรากฏพุทธคุณยิ่งใหญ่เกรียงไกลมาก อ่ะผมมาเข้าเรื่องหลวงพ่อเสาร์ต่อ หลวงพ่อเสาร์เนี่ยนอกจากท่านจะเรียนวิชาทางอยู่ยงคงกระพัน จากท่านปรมาจารย์หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือแล้ว ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโกะวัดศาลาลอย เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชื่นวัดภาชีซึ่งเป็นองค์อุปชาจารย์ หลวงพ่อเสาร์อุปนิสัยอย่างหนึ่งของท่านก็คือว่าท่านเป็นพระซึ่ง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว พูดคำไหนคำนั้น แล้วเป็นพระซึ่ง ว่ากันตรงๆ ถ้าจะพูดภาษาให้ฟังง่ายๆก็คือว่าใจนักเลง ไม่เกรงกลัวใคร ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความถูกต้อง ยิ่งเป็นความถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนา เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนา เป็นไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านชาวช่อง แล้วก็เป็นไปเพื่ออุปถัมภ์ค้ำชูกิจการของสงฆ์เนี่ยโอ้โห ท่านเดินหน้าลุยเลย ใครชอบใครถูกใจกูไม่สนทั้งนั้น ลุยหมดอ่าแล้วก็ทุกคนเกรงอำนาจตบะเดชะของท่านเป็นที่ยิ่งเลย วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านก็อย่างเช่นเหรียญนารายณ์แม่ทัพ เหรียญนารายณ์แม่ทัพเนี่ยตอนออกจากวัดวันปลุกเสกแรกๆ มีหนุ่มโรงงานมาเช่า แล้วก็เอาไปลองปืน ผลปรากฏว่าปืนด้าน กดไกสามครั้งยิงไม่ออกแชะ แชะ แชะ โอ้โห เท่านั้นแหละครับ วัดแทบแตก ลูกศิษย์ศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลมาเช่าเหรียญนารายณ์แม่ทัพชนิดที่เรียกได้ว่า หลวงพ่อถึงกับบ่นว่ากูไม่ได้นอนเลย <laughs> นะทีนี้ในคลิปนี้ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับเสือมหาอาคมให้ท่านฟัง วัตถุมงคลเสือ โหพญาพยัคฆ์เนี่ยถูกต้องตรงกันกับหลวงพ่อเสาร์เป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเสาร์สร้างเสือมหาอาคมจากโลหะธาตุศักดิ์สิทธิ์ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นมหาชนวนโลหะอย่างเช่นตะกรุดเก่า แล้วก็ หอกหักประตักแตกพวกอาวุธยุทธภัณฑ์ต่างๆที่เสื่อมสภาพไปบ้างชาวบ้านเอามาถวายบ้างอะไรบ้างเนี่ยท่านก็รวบรวมอาวุธของมีคมทั้งหลายสร้างเป็นเสือมหาอาคม เป็นการข่มรูปข่มนามอย่างแท้จริง สร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับเนื้อแรกเป็นเนื้อนวโลหะ ออกผิวกะไหล่เงินนะ อีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อปลอกลูกปืน ปลุกเสกชนิดที่เรียกได้ว่าเต็มที่เต็มเหนียวเลยแล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็จะ ปลุกเสกในวาระคราวๆเดียวกับเหรียญนารายณ์แม่ทัพซะด้วยซ้ำ ก็หมายความว่าหลวงพ่อเสาร์เนี่ยท่านปลุกเสกเดี่ยว เป็นเวลานานหลายวาระ ในตอนท้ายก็จัดพิธีพุทธาภิเษก มีหลวงพ่อครูบาอาจารย์ต่างๆที่หลวงพ่อเสาร์ท่านมั่นใจในเวทวิทยาคมท่านก็นิมนต์มาปลุกเสกในพระอุโบสถมหาอุตที่วัดดอนย่านาง หนึ่งในครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเสาร์ท่านนิมนต์มาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านก็คือ พระเดชพระคุณพระครูมงคลสาธุวัฒน์หลวงปู่ผาดอภินันโท แห่งวัดไร่อำเภอวิเศษชัยชาญยอดครูบาอาจารย์ของผมทนายชาติราชครูคนนี้แหละครับ เสือมหาอาคมหลวงพ่อเสาร์ปลุกเสกเขียนในกล่องหน้ากล่องเขียนมาไตรมาสก็เป็นการปลุกเสกตลอดไตรมาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สร้างสองเนื้อผมบอกท่านแล้วคือเนื้อนวโลหะกะไหลเงิน อ่าอันนี้ก็จะสร้างน้อยหน่อยแล้วก็ เนื้อโลหะเองเนี่ยก็มีมูลค่าสูง อีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อ ออกปลอกลูกปืนจะออกทองเหลืองทองเหลืองหน่อย ได้จากการนำปลอกลูกปืนที่ลูกศิษย์ท่าน นำมาถวายก็ท่านก็ปลุกเสกแล้วก็ให้เอาไปหลอม หล่อรีดเป็นเสือ มหาอาคม อานุภาพของเสือหลวงพ่อเกาะโอ นี่บางคนบอกว่ามีประสบการณ์นะครับบางคนบอกว่าเป็นเสือกินผีคือมีบางคนโดนเขามีประสบการณ์ว่าโดนผีเข้า ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ออก ก็มีคนคล้องเสือหลวงพ่อเสานี่แหละเอาไปให้คล้องคอปรากฏว่าผีกลัวเสือผีออกก็เลยเรียกกันว่าเสือกินผีแต่เหนือไปกว่านั้นก็จะเป็นเรื่องของคงกระพันมหาอำนาจในที่สุด เสือพยัคฆ์เจ้าป่า เป็นสัตว์ที่มีบารมีมากสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เจอเสือนี่เป็นเกรงขามเป็นเกรงกลัวไปหมด กลัวในอำนาจตบะกลัวในบารมี นอกจากนั้นเสือก็จะเป็นสัตว์ที่สง่างามนะมีคุณวิเศษ จนถึงขนาดว่าครูบาอาจารย์ในชั้นโบราณเนี่ยท่านเอามาผูกเป็นรอยสักเป็นยันสักเสือมากมายเลย อย่างเช่นเสือเพ่นเสือโผนเสือโจรทะยานแม้ปัจจุบันหลวงพ่อไฉนท่านก็สักเป็นเสือหัวขาดนี่ก็มีอิทธิฤทธิ์ มากมายเลยทีเดียว เสือหลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางเนี่ยนะครับทั้งเนื้อนวะกะไหล่เงิน แล้วก็เนื้อ ปลอกลูกปืน ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ ประสบการณ์ในด้านไหนล่ะ ก็ในด้านคงกระพัน มหาอำนาจ มหาอุด ยิงฟันไม่เข้า เรื่องนี้นักเลงเมืองกรุงเก่าย่อมจะทราบกันดี โดยเฉพาะศิษย์ในระแวกดอนย่านาง เสนา อุทัย บ้านหมอสระบุรีเนี่ย โอ้มีประสบการณ์กับเสือหลวงพ่อเสาร์วัดดอนย่านางเป็นอย่างยิ่ง บางคนได้ไปแล้วกลับมาเล่าให้ที่วัดฟังว่าโดนคือเป็นวัยรุ่น อ่า วัยรุ่นยุทธยาอยู่เทคนิคยุทธยาอะไรพวกนี้ โอ้โห การเรียนเราก็ดี ความเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ก็ปรากฏว่าไปมีเรื่องมีราวกันโดนฟัน ฟันไม่เข้า ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเสือหลวงพ่อเสาร์วัดดอนย่านางอยู่หนึ่งตัว นี่ ประสบการณ์ที่จริงมีมากมายนะครับ เล่าให้ท่านฟังนี่ก็เยอะแยะ หรือถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวประสบการณ์มากมายยิ่งไปกว่าที่ผมเล่า ก็ไปสอบถามได้ที่วัดดอนย่านาง ปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเสาร์ท่านมรณภาพล่วงลับดับสังขารไปแล้ว แต่ทว่าเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลของท่านกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไม่รู้จบ ถ้าท่านได้มีโอกาสไปวัดดอนย่านาง ไปถามดูซิว่าประสบการณ์วัตถุมงคลหลวงพ่อเสาร์วัดดอนย่านาง ที่อาจารย์ชาติราชครูพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหน อ้าว ถามถูกคนถูกส่วนคนรู้จริงคุณเอ้ย คุณจะได้รับฟังเรื่องราวประสบการณ์ชนิดที่เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ทั้งเรื่องโอ้ทุกอย่างแหละครับ คงกระพัน กันอาวุธแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญก้าวหน้า มาดูพิมพ์ทรงเสือหลวงพ่อเสาร์วัดดอนย่านางสักนิดหนึ่ง เสือท่านเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วก็เอารูปเอาทรงมาจากเสือของท่านยอดปรมาจารย์ หลวงพ่อปานแห่งวัดบางเฮีย จัดสร้างเป็นเสือลักษณะก็คือพญาพยัคฆ์เสือนั่งชันเข่าคูหน้าอยู่บนฐานเขียง แล้วก็ในฐานเขียงเนี่ยก็จะมีลายของหางวนหนึ่งรอบนะครับ เสือมีเขี้ยวต้องมีเขี้ยวมีเล็บเนี่ยหัวใจพยัคฆ์มีหูมีตาจมูกปากอะไรก็เถอะนะหลวงพ่อเสาร์ท่านเสกเปิดให้เสกเปิดอาการสามสิบสองให้อ่ามีอำนาจมีตบะมีเดชะรวดเร็วรุนแรงดุจเจ้าพยัคฆ์คุณต้องการดูเนื้ออ่ะเนื้อหามวลสารถ้าเนื้อนวโลหะก็ชนวนชั้นครูแล้วก็ตอกโค้ดไว้ที่ก้นเป็นสัญลักษณ์หรือว่าถ้าจะเป็นเนื้อปลอกลูกปืนนี่ก็มีคุณวิเศษในตัวเป็นการข่มรูปข่มนามอ่ ของดีจริงๆ เสือมหาอาคมหลวงพ่อเสาร์วัดดอนหญ้านางปลุกเสกตลอดไตรมาสเป็นของดีทางด้านมหาอุตมหาอำนาจ คงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยกันอาวุธคุณคนคุณไสยต่างๆสยบหมด สิ่งเลวร้ายอวมงคลต่างๆสยบพ่ายแพ้ต่อพญาพยัคฆ์วัดดอนหญ้านางอย่างสิ้นเชิงครับ เหตุนี้เสือมหาอาคมของหลวงพ่อเสาร์วัดดอนหญ้านางจึงเป็นยอดวัตถุมงคล ทางด้านมหาอำนาจคงกระพันชาตรีที่ผมหยิบยก เรื่องราวบางส่วนมาฝากท่านผู้ฟังที่รักครับ ท่านชมคลิปแล้วต้องการอยากเช่าบูชาวัตถุมงคล ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิป จะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อท่านติดต่อสอบถามได้อย่างสะดวกสบาย คลิปนี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา สตูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ